คิดว่าแบบดิจิม่อนร่าง shiny จะเยอะแค่เจริญวัยกับโตเต็มวัยแต่ร่างสมบูรณ์ก็ยังเยอะอยู่นะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องดิจิม่อนในวันนี้นะครับต่อกันกับโปรเจกต์ของดิจิม่อน ไชนี่นะครับซึ่งดิจิม่อน ไชนี่อธิบายด้วยนิยามง่ายๆนะครับว่ามันคือดิจิม่อนที่มีสีตั้งต้นสีหนึ่งแต่ทีนี้มันมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นอีกสีครับผมเรียกว่าแทบจะย้อมแมวกันเลยและทีนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนโปรไฟล์เล็กๆน้อยๆนู่นนี่นั่นนะครับซึ่งผมเคยทำของพวกร่างเจริญวัยกับร่างโตเต็มวัยไปเต็มๆแล้วนะครับซึ่งของร่างสมบูรณ์เนี่ยอันนี้โชคดีหน่อยว่าน่าจะจบในคลิปเดียวได้เพราะด้วยโปรเจกต์เนี้ยผมไม่ได้เจาะโปรไฟล์มากขนาดนั้นครับผมก็จะพูดถึงเอกลักษณ์ของการที่ว่าเฮ้ยพอมันเปลี่ยนสีเปลี่ยนประเภทออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปประมาณนั้นมากกว่าครับซึ่งของร่างสมบูรณ์เท่าที่ผมคัดมาได้นะครับเอาแบบว่าเปลี่ยนสีเฉยๆไม่นับว่าเป็นแบบการสลับโหมดไปมาอะไรพวกนี้หรือการได้รับ X Antibody นะครับก็จะมีประมาณสัก 16-17 ตัวซึ่งคอนเซปต์ก็ประมาณนี้นะครับผมไม่ต้องเกริ่นกันเยอะและมีเยอะเดี๋ยวเราไปพูดถึงทีละตัวกันเลยดีกว่าซึ่งมาตัวแรกซึ่งเป็น shiny ร่างสมบูรณ์ตัวแรกเลยก็ต้องเป็นเมทัลเกรมอนนั่นเองครับเมทัลเกรมอนนะครับเป็นดิจิมอนไซบอร์กเนาะซึ่งเวลาผมพูดถึงความเป็น shiny ตรงนี้ผมก็จะพูดถึงตัวที่เปลี่ยนสีไปแล้วนะครับส่วนตัวก่อนเปลี่ยนสีอาจจะมีพูดถึงนิดนึงนะโดยพอเป็นเมทัลเกรมอนตัวนี้นะครับแน่ๆแล้วก็คือประเภทจะเปลี่ยนเป็นไวรัสครับผมซึ่งด้วยความเป็นดิจิมอนไวรัสนะครับมันก็เป็นดิจิมอนที่มีพลังโจมตีที่สูงกว่าเมทัลเกรมอนตัวที่เป็นสีเหลืองนะครับที่จริงเนี่ยผมจะบอกว่าเมทัลเกรมอนตัวสีน้ำเงินตัวนี้นะครับที่เป็นประเภทไวรัสเนาะเหมือนจะมีตัวตนมาก่อนร่างสีเหลืองด้วยหรือเปล่านี่นะครับแต่ว่าภาพจำของใครบางคนก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยเห็นในดิจิมอนแอดเวนเจอร์ภาค1เป็นตัวสีเหลืองแล้วพอมาเป็นภาค Zero Two ที่กลายเป็นประเภทไวรัสก็กลายเป็นสีน้ำเงินไปอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งเมื่อกลายเป็นร่างไวรัสตัวนี้เนี่ยนอกจากเรื่องของสีประเภทแล้วก็เรื่องของพลังโจมตีที่เยอะกว่าปกติอะไรพวกนี้นะครับส่วนใหญ่ก็คือจะไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากเมทัลเกรมอนสีเหลืองนะครับทีนี้ตัวที่2นะครับผมแหมมาคู่กันเลยนะคือวาการูรูมอนที่เป็นสีดำนั่นเองครับซึ่งวาการูรูมอนสีดำก็จะเป็นดิจิมอนมนุษย์หมาป่านะครับโดยที่ว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวสีดำด้วยตัวผิวหมาป่านะครับแต่ความน่าสนใจคือถ้าเราเทียบกับตัวร่างที่เป็นวัคซีนนะครับไอตัวนั้นก็คือจะเป็นหมาป่าออกแนวสีฟ้าขาวใช่ไหมและทีนี้กางเกงก็แอบต่างกันด้วยนะกางเกงของวาการูรูมอนธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นกางเกงยีนนะครับแต่ว่าของวาการูรูมอนสีดำก็จะเป็นกางเกงยีนทหารซะด้วยครับอันนี้เรียกว่าไม่ได้เปลี่ยนแค่สีผิวนะครับเปลี่ยนสีชุดไปด้วยนั่นเองครับซึ่งถ้าเทียบกันแล้วกับวาการูรูมอนนะครับผมตัวนี้จะมีความช้ากว่าครับก็คือเคลื่อนที่ได้ช้ากว่าแต่ว่ามีพลังการโจมตีที่รุนแรงมากกว่าและในเรื่องของท่าไม้ตายก็จะเป็นไคเซอร์เนลเหมือนกันเลยครับผ่านไปกับตัวที่2ตัวที่3ดีกว่าครับผมไอตัวนี้เซอร์ไพรส์มากนะครับคือแอตเลอร์คาบุเทริมอนครับแอตเลอร์คาบุเทริมอนเนี่ยเป็นดิจิมอนแมลงที่เป็นคู่หูของโคชิโร่ใช่ไหมครับแต่ทุกคนจำได้ไหมตอนที่เราดูในอนิเมะมันเป็นสีแดงนะครับผมแต่ว่าไอตัวเนี้ยเป็นสีน้ำเงินซึ่งจำได้ว่าตอนเล่นดิจิมอนเวิลด์2ก็เป็นแอตเลอร์คาบุเทริมอนสีน้ำเงินนะซึ่งความแตกต่างอย่างที่1เลยนะครับคือตัวสีน้ำเงินเนี่ย มันเป็นประเภท Data ครับผมแต่จำได้ว่าในเกม Digimon World 2 รู้สึกจะจัดอยู่ในวัคซีนหรือไงนี่แหละครับดูมีความสับสนนะสำหรับสายพันธุ์ของ แอทเลอร์คาบุเทริมอนตัวนี้ซึ่งตัวนี้ก็สั้นๆเลยครับผมคือมันเป็นสายวิวัฒนาการตรงมาจากคาบุเทริมอนได้แล้วก็เป็นสายร่างสุดยอดเดียวกับของไอตัวสีแดงเลยครับเรียกว่าเปลี่ยนแค่สีกับประเภทเท่านั้นโปรไฟล์ทุกอย่างก็จะเหมือนกับแอตเลอร์คาบุเทริมอนสีแดงเลยนะครับก็คืออธิบายแหละว่าเป็นดิจิมอนที่ตัวใหญ่กว่าคาบุเทริมอนขึ้นมาประมาณ 1.5 เท่านะเป็นดิจิมอนที่มีการเคลื่อนที่ด้วยการบินก็ได้นะครับมีเกราะที่แข็งแรงหุ้มตามร่างกายท่าไม้ตายก็คือ Horn Buster ซึ่งเป็นการยิงพลังจากเขาโจมตีใส่ศัตรูนั่นเองและตัวต่อมาก็จะเป็น Black Megalo Growlmon ครับซึ่ง Black Megalo Growlmon เป็นดิจิมอนไซบอร์กนะครับโดยที่ว่าเป็นประเภทไวรัสเหมือนกับเมกาโลกราวมอนสีแดงที่เป็นตัวตั้งต้นตัวที่เราเห็นว่าเป็นคู่หูของทาคาโตะเลยครับซึ่งไอตัวสีดำนี้นะครับแน่นอนว่ามันมีสายวิวัฒนาการมาจากกราวมอนที่เป็นสีดำด้วยนะครับโดยที่มันจะเป็นดิจิมอนที่มีความดุร้ายแล้วก็มีความโหดเหี้ยมมากกว่าครับซึ่งด้วยความที่ว่าเป็นไวรัสเหมือนกันส่วนท่าไม้ตายก็เหมือนกันนะครับผมคือ Double Edge แล้วก็ Atomic Blaster ครับโดยถ้าเทียบกับเมกาโลกราวมอนสีแดงไอตัวนี้โหดเหี้ยมกว่าใช่ไหมครับแต่จะมีเมกาโลกราวมอนอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่รู้สึกว่าจะมีความสงบเสงี่ยมที่สุดในบรรดาเมกาโลกราวมอนทั้งหลายครับนั่นก็คือเมกาโลกราวมอนที่เป็นสีส้มนั่นเองครับเมกาโลกราวมอนสีส้มเนี่ยมันก็มาจากสายพันธุ์ของกราวมอนที่เป็นสีส้มด้วยนะครับโดยที่ว่าไอตัวเนี้ยจะเป็นประเภท Data แล้วนะก็คือสีแดงกับดำเป็นไวรัสเนื่องจากว่าไม่ใช่เป็นดิจิมอนไวรัสแล้วใช่ไหมมันก็จะเป็นดิจิมอนที่มีความสงบนิ่งมากกว่านะครับผมแล้วก็มีความใจเย็นในการต่อสู้จะไม่ได้มีความดุดันแล้วก็ไม่ได้ชอบการต่อสู้ขนาดนั้นครับส่วนในท่าไม้ตายก็ไม่ต่างกันครับผม Double Edge ที่ใช้ใบมีดที่แขนเนาะในการโจมตีศัตรูได้แล้วก็ใช้ส่วนหน้าอกยิงพลัง Atomic Buster โจมตีใส่ศัตรูนั่นเองครับถ้ามาขนาดนี้แล้วแหมน่าจะมีเมกาโลกราวมอนที่เป็นประเภทวัคซีนซะหน่อยน่าจะได้ครบ3ประเภทเลยครับและตัวต่อมานะครับผมนั่นก็คือ Black Rapidmon นั่นเอง Black Rapidmon เป็นประเภทวัคซีนนะครับซึ่งตัวตั้งต้นเนี่ยเป็นสีเขียวนะซึ่งไอตัวนี้กลายเป็นสีดำด้วยการได้รับสิ่งที่เรียกว่า Black Digitron เข้าไปครับซึ่งตัวของมันเนี่ยจะกลายเป็นดิจิมอนที่มีสีดำเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นดิจิมอนที่เหมาะสมในการต่อสู้ตอนกลางคืนมากกว่านะครับโดยที่ว่าการต่อสู้ช่วงกลางคืนที่มืดๆมันสามารถที่จะแฝงตัวเข้าไปในความมืดแล้วก็ลอบโจมตีศัตรูได้เป็นอย่างดีครับผมและความเร็วของมันก็สุดยอดมากๆด้วยนะครับเรียกว่าได้เปรียบมากๆแหละเวลาที่มันต่อสู้ตอนกลางคืนเนาะสังเกตอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ผมก็ถ้านึกได้ก็จะบอกอย่างนี้แหละว่า Black Digitron เนี่ยมันทำให้ดิจิมอนกลายเป็นสีดำก็จริงแต่ตัวของมันนั้นไม่ได้กลายเป็นประเภทไวรัสแต่อย่างใดครับผมเพราะอันนี้ไม่ได้เป็นการกลายพันธุ์แต่เป็นการได้รับสสารของ Digital World เข้าไปนะครับซึ่งที่จริงแอบบอกไว้นิดนึงนะครับว่าที่จริงราปิดมอนมีอีกสีหนึ่งนะครับนั่นก็คือสีทองแต่ตัวสีทองนั้นเป็นระดับ Armor ครับผมเพราะฉะนั้นแล้วขอไม่พูดถึงในคลิปนี้ก็แล้วกันเนาะในส่วนตัวสีดำนะครับขอปิดด้วยเรื่องของท่าไม้ตายนะครับอันนี้ท่าไม้ตายก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกับของราปิดมอนตัวธรรมดาเลยครับซึ่งท่าไม้ตายก็จะเป็น Rapid Fire นะครับผมยิง missile โจมตีใส่ศัตรูตุ้มตั้มตุ้มตั้มกันไป แล้วก็การใช้พลังแสงสร้างเป็นรูปสามเหลี่ยมยิงโจมตีศัตรูท่าไม้ตายมีชื่อว่า Golden Triangle ครับตัว Black Rapidmon ถ้าเทียบกับตัว Rapidmon เรื่องความเร็วเรื่องพลังโจมตีแทบจะไม่ค่อยมีความต่างกันเท่าไหร่ครับผมอ่ะก็ไปตัวต่อไปกันครับผมตัวนี้ก็เป็นดิจิมอนที่ได้รับ Black Digitron เหมือนกันนั่นก็คือ Black Maggaogamon นั่นเองครับ Black Maggaogamon ก็เป็น Maggaogamon ที่ได้รับ Black Digitron เข้าไปนะครับโดยที่ว่าตัวของมันถ้าเทียบกับ Rapidmon แล้วตัวนี้ได้รับ Black Digitron แล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงของร่างกายนะครับก็คือส่วนอาวุธด้านหลังของมันเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นเล็กน้อยครับซึ่งความใหญ่ของอาวุธที่อยู่ด้านหลังของมันที่มีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นแน่นอนว่าก็ต้องมีน้ำหนักเยอะขึ้นทำให้เทียบกันแล้วเนี่ยตัวของ Black Maggaogamon จะเคลื่อนที่ได้ช้ากว่าตัว Maggaogamon ตัวตั้งต้นนั่นเองครับตัวตั้งต้นก็คือจะเป็นตัวขนสีฟ้าๆเนาะแต่ในทางกลับกันแน่นอนครับผมถ้าเกิดว่าใช้ท่าไม้ตายอย่าง Howling Cannon ซึ่งเป็นการยิงคลื่นพลังคำรามโจมตีใส่ศัตรูรูปแบบการยิงก็จะมีความกว้างและก็ความรุนแรงที่มากกว่าและท่าไม้ตายกาโอกาทอร์นาโดก็จะเป็นการหมุนตัวจากพลังไอพ่นที่อยู่ตรงส่วนไซบอร์กด้านหลังอันนี้ก็แรงกว่ากาโอกามอนธรรมดาครับแต่ทีนี้ท่าไม้ตายหมัดที่มีชื่อว่า Winning Knuckle ก็จะมีความรุนแรงพอๆกันครับมาตัวต่อมาเลยนะครับตัวนี้ก็คือโดมอนนั่นเองครับซึ่งโดมอนก็จะเป็นดิจิมอนมนุษย์มารนะครับซึ่งถ้าทุกคนดูแล้วทุกคนคิดว่ามันเป็น shiny ของตัวอะไรครับซึ่งแน่นอนว่ามาจากทาโอมอนนั่นเองทาโอมอนเนี่ยจะเป็นดิจิมอนที่เราก็ได้เห็นกันในภาค Tamer นะครับเป็นคู่หูของรูกิใช่ไหมโดยที่จริงแล้วตัวเรนามอนที่เป็นคู่หูของรูกิเขามีสายวิวัฒนาการ2แบบนะครับนั่นก็คือผมขอเรียกอย่างนี้แล้วกันนะว่าเป็นสายเหลืองกับสายม่วงครับผมซึ่งสายม่วงเนี่ยเป็นสายที่แบบอาจจะดูมีความดำมืดหน่อยนะครับคือการกลายเป็นโยโคมอนในร่างโตเต็มวัยโดมอนในร่างสมบูรณ์แล้วก็คุซุฮามอนในร่างสุดยอดครับซึ่งศาสตร์เนี่ยมันจะมีความลึกมีความร้ายมากกว่าก็จริงนะครับแต่ว่าพวกเขาเนี่ยถ้าเอาจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ดิจิมอนที่มีความชั่วร้ายอะไรขนาดนั้นนะซึ่งคำสาปของเขานะครับถ้าเปรียบเทียบกับในโลกมนุษย์เนี่ยเหมือนกับเป็นพวกแบบคำสาปคุณไสยที่ต้องห้ามเนาะซึ่งโดมอนก็จะใช้วิชาแบบนั้นตัวอย่างมนที่เขาใช้ก็จูกงซัสึซึ่งเป็นการใช้พลังยันนี้ที่มีพลังวิญญาณแฝงอยู่ภายในพุ่งเข้าโจมตีศัตรูให้เกิดระเบิดตุ้มนั่นเองครับส่วนอีกท่าไม้ตายหนึ่งก็คือคิมงทงโคครับผมคิมงทงโคท่าไม้ตายนี้ของโดมอนนะครับจะเป็นการใช้พู่กันในการวาดตัวอักษรเวทและตัวอักษรเวทนั้นจะพุ่งไปบนฟ้าพุ่งเข้าโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งได้ซึ่งการโจมตีก็จะไม่ได้เกิดความเสียหายอะไรนะครับแต่ทีนี้จะทำให้ศัตรูเหมือนกับถูกขังอยู่ในเขาวงกตแล้วก็ไม่สามารถออกมาได้นะครับเรียกว่าเป็นท่าไม้ตายที่ค่อยกัดกร่อนจิตใจของอีกฝ่ายหนึ่งไปได้นั่นเองและดิจิมอนตัวต่อมานะครับผมคืออันติรามอนครับซึ่งอันติรามอนตัวนี้นะครับถือเป็นสายพันธุ์เดียวกับของ 12 เดว่านะซึ่ง 12 เดว่าจะมีตัวหนึ่งเนาะไอ้กระต่ายอันติรามอนที่เราได้เห็นกันในภาค Tamer นั่นแหละครับซึ่งตัวนั้นเป็นประเภท Data ส่วนอันติรามอน Shiny ตัวนี้เนี่ยสีมันจะออกเป็นน้ำตาลอ่อนมากกว่านะครับแล้วก็เป็นประเภทไวรัสซะด้วยซึ่งถามว่าตัวไหนเป็นเดว่าที่แท้จริงก็ต้องเป็นตัวประเภท Data นั่นแหละนะครับซึ่งไอ้ตัวนี้เรียกว่าเป็นอีกสายหนึ่งของร่างวิวัฒนาการของล็อกมอนก็ว่าได้ครับผมซึ่งด้วยความที่เป็นประเภทไวรัสมันก็อาจจะมีความดุร้ายของมันมากกว่าและตัวของอันติรามอนไม่ว่าจะเป็นของ Data หรือไวรัสเนี่ยมันมีร่างวิวัฒนาการเป็นเครูบิมอนซึ่งเป็น1ใน3มหาเทพนะแต่ทีนี้ถ้าเป็นตัวของเดว่าคือเป็นเครูบิมอนร่างดีไปเลย แต่ถ้าเป็นตัวไวรัสตัวนี้ก็จะเป็นเครูบิมอนที่เป็นร่างไม่ดีนั่นเองครับในส่วนท่าไม้ตายก็แอบมีความคล้ายกันนะครับถ้าเป็นอันติรามอนของ 12 เดวานะท่าไม้ตายจะมีชื่อว่าอาสิปาตราวานะครับซึ่งเป็นการเปลี่ยนลักษณะของแขนให้กลายเป็นขวานที่มีคุณสมบัติเป็นโคลนดิจิซอยพุ่งเข้าโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งท่าไม้ตายของอันติรามอนที่เป็นประเภทไวรัสก็คือเหมือนกันเลยครับแต่ชื่อท่าจะเปลี่ยนไปเป็นท่าที่มีชื่อว่ามันตราจันนั่นเองครับซึ่งรูปแบบการโจมตีเหมือนกันเป๊ะนะครับส่วนความรุนแรงเนี่ยเขาไม่ได้ระบุชัดเจนขนาดนั้นแต่เข้าใจว่าถ้าเป็นประเภทไวรัสก็น่าจะโจมตีได้แรงกว่าเนาะผมบอกเลยนะครับว่าถ้าดูแบบในอนิเมะทั่วไปแล้วมันโผล่มาเป็นอันติรามอนเนี่ยบางทีเราก็ดูไม่ค่อยออกนะว่าตัวไหนเป็นประเภท Data ตัวไหนเป็นประเภทไวรัสวะเนี่ยนะครับสีมันไม่ค่อยมีความแตกต่างกันขนาดนั้นนะเนาะและตัวต่อมาเลยนะครับตัวนี้คือวารุซีดรามอนครับวารุซีดรามอนก็เป็นดิจิมอนที่เป็น shiny ของเมกาซีดรามอนอย่างแรกที่ต่างกันนะครับเมกาซีดรามอนเป็นประเภท Data วารุซีดรามอนเป็นประเภทไวรัสครับซึ่งดูจากสีของมันแล้วก็ไม่น่าจะใช่คนดีเท่าไหร่อันนี้ท่านผู้ชมน่าจะ get กันนะข้อมูลบอกไว้เลยครับว่าไอตัววารุซีดรามอนเป็นร่างวิวัฒนาการชั่วร้ายของซีดรามอนนั่นเองครับซึ่งดูรวมๆแล้วเนี่ยโทนสีมันแทบจะไม่เหมือนกันเลยเนาะอย่างถ้าเป็นส่วนเขาอย่างเงี้ยนะครับของเมกาซีดรามอนเป็นสีเงินเนาะแต่ตัวนี้เป็นสีทองส่วนเกราะหุ้มหัวของเมกาซีดรามอนสีทองไอตัวนี้สีดำนะครับแล้วก็ส่วนสีผิวที่เป็นสีแดงก็อาจจะมีความคล้ำมากยิ่งกว่านะครับโดยที่ว่าตัวนี้สมชื่อของมันนะครับวารุเนี่ยแปลว่าเลวแปลว่าชั่วร้ายได้นะครับซึ่งก็เป็นซีดรามอนสายชั่วร้ายโดยที่ว่าตัวนี้มันจะไม่ได้ขยี้เรื่องของการใช้เขาในการยิงสายฟ้าเหมือนที่เมกาซีดรามอนทำได้แต่เขาของมันนั้นนะครับสามารถใช้ในการสร้างพายุแห่งความมืดโจมตีใส่ศัตรูท่าไม้ตายมีชื่อว่า Dark Storm นั่นเองครับโดยตัววารุซีดามอนจะมีการพูดเปรียบเทียบกับเมกาซีดามอนในเชิงของการล่าเหยื่อครับผมตัวของเมกาซีดามอนอันนี้ชัดเจนคือมันล่าเหยื่อก็คือล่าเหยื่อก็คือเอาเหยื่อมาเป็นอาหารแบบตรงๆตรงๆเลยแต่ว่าวารุซีดามอนจะมีนิสัยเสียคือชอบดูการทรมานของเหยื่อครับผมประมาณว่าทรมานเหยื่อก่อนที่จะสังหารแล้วก็กินนั่นเองครับและดิจิมอนตัวต่อมานะครับผมตัวนี้คือกีก้าดรามอนครับกีก้าดรามอนก็จะเป็น shiny ของเมกาดรามอนนะครับซึ่งผิวของกีก้าดรามอนเนี่ยมันจะออกเป็นแนวสีม่วงใช่ไหมแต่ของเมกาดรามอนก็จะออกเป็นสีส้มๆพวกส่วนหัวส่วนลำตัวส่วนแขนที่ใช้ยิงอาวุธโจมตีอะไรพวกนี้ก็จะมีความคล้ายกับเมกาดรามอนเลยแต่จะมีสิ่งหนึ่งที่แตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนนั่นก็คือเรื่องของปีกนั่นเองครับปีกของเมกาดรามอนดูทรงแล้วมันจะมีความเป็นแบบปีกของสิ่งมีชีวิตมากกว่าเนาะแต่ว่าปีกของกีก้าดรามอนมันจะเป็นปีกที่ดูมีความเป็นจักรกลครับซึ่งตัวของกีก้าดรามอนเขาจะมีการอธิบายไว้อย่างนี้ครับว่ามันเป็นดิจิมอนมังกรจักรกลที่มีการปรับปรุงพัฒนาขึ้นมาให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมครับผมซึ่งบอกว่าดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนี้คงจะเป็นอื่นใดไม่ได้นอกจากดีกว่าตัวเมกาดรามอนนะครับชัดเจนครับว่าตัวนี้มีความแข็งแกร่งที่มากกว่าแต่ทีนี้มันก็คงไม่ใช่จะเป็นร่างวิวัฒนาการของเมกาดรามอนนะครับเพราะว่ามันจะเป็นร่างสมบูรณ์เหมือนกันนะซึ่งด้วยความเป็นกีก้าดรามอนนะครับแขนของมันเนี่ยจะไม่ใช่เมกาแฮนแล้วแต่จะเป็นกีก้าแฮนซึ่งสามารถยิง missile โจมตีใส่ศัตรูได้ท่าไม้ตายมีชื่อว่า Genocide Gear ครับถ้าเป็นของเมกาดรามอนก็ Genocide Attack นะครับก็เป็นข้อมูล confirm ได้ว่า Genocide Gear ของกีก้าดรามอนมีพลังโจมตีที่มหาศาลมากกว่านอกจากนั้นแล้ว ยังสามารถยิง missile จำนวนมหาศาลได้มากกว่าครับผมเรียกว่าโจมตีแรงกว่าแล้วก็เป็นวงกว้างมากกว่าด้วยครับและดิจิมอนตัวต่อมานะครับคือ Dark Super Starmon ครับ Dark Super Starmon เนี่ยเป็น shiny ของเจ้า Super Starmon นะครับซึ่ง Super Starmon คือแบบออกเป็นดาวสีทองๆเลยใช่ไหมแต่ Dark Super Starmon ก็สมชื่อของมันนะครับคือมันเป็นแบบสาย dark เลย ซึ่งตัวของมันในการที่กลายเป็นแบบนี้นะครับว่ากันว่ามีข้อมูลของพวก Black Hole ไหลเข้าไปในร่างกายของ Super Starmon นั่นแหละเนาะมันก็เลยมีการกลายพันธุ์เปลี่ยนสีไปกลายเป็นแบบนี้ครับซึ่งถ้าเทียบกับ Super Starmon นะครับตัว Dark Super Starmon เป็นไวรัสตัว Super Starmon ก็เป็น Data ครับผมการโจมตีโดยองค์รวมของ Dark Super Starmon ก็จะมีความดำมืดมากกว่านะครับท่าแรกจะมีชื่อว่า Dark Explosion ครับผมคือการใช้เศษเสี้ยวดวงดาวพุ่งเข้าโจมตีใส่ศัตรูส่วนท่าที่ 2 คือเป็นท่าหมอกแห่งความมืดชเวลเนเวลครับผมซึ่งก็เป็นหมอกที่ใช้พรางตาศัตรูนั่นเองครับส่วนท่าสุดท้ายเนี่ยเป็นท่าที่เกิดจากการที่มันได้ข้อมูลของ Black Hole เข้าไปนั่นแหละครับท่าไม้ตายก็มีชื่อว่า Dark Hole ซึ่งเป็นการสร้างหลุมดำแล้วก็ดูดศัตรูเข้าไปได้นะซึ่งท่าไม้ตายมี 3 อันนี้ถือว่าเยอะนะครับถ้าเปรียบเทียบกับ Super Starmon ก็คือมีท่าไม้ตายเดียวเลยคือ Harley Score ครับก็จะเป็นการแบบเรียกอุกกาบาตโจมตีใส่ศัตรูนั่นเองเนาะท่าไม้ตายจะไม่ได้มีความพลิกแพลงอะไรเหมือนกับ Dark Super Starmon ขนาดนั้นครับและดิจิมอนตัวต่อมาตัวนี้นี่คือแบบถ้ามีเรื่องของดิจิมอน shiny นี่ขอให้บอกนะคือมันมาได้ทุกคลิปเลยก็คือเผ่าพันธุ์ของเชสมอนนั่นเองครับซึ่งเชสมอนเนี่ยมันจะ shiny ด้วยการที่ว่ามันมีสีขาวกับสีดำแต่ความแตกต่างคือไม่มีเลยครับผมก็คือว่ามันเป็นร่างสมบูรณ์เป็น puppet เป็นไวรัสกันทุกตัวแต่ทีนี้ด้วยความที่หมากรุกมันมีสีขาวกับสีดำนะครับก็เลยต้องมีการแบ่งพวกโดยเผ่าพันธุ์ของเชสมอนที่เป็นร่างสมบูรณ์ก็จะมีรูคเชสมอนกับบิชอปเชสมอนครับซึ่งบิชอปเชสมอนก็จะเป็นไอตัวนี้นะครับเป็นดิจิมอนที่มีพลังโจมตีอันมหาศาลนะครับผมใช้บิชอปเลเซอร์ในการยิงลำแสงโจมตีระยะไกลอย่างนี้นะครับหรือจะเป็นบิชอปครอสซึ่งก็คือการยิงพลังที่เป็นรูปไม้กางเขนโจมตีใส่ศัตรูก็ได้ครับส่วนถ้าเป็นรูคเชสมอนก็ดูจากรูปร่างแล้วเนาะก็จะเป็นสายตั้งรับซะมากกว่าครับซึ่งวิธีการสร้างพลังป้องกันที่ดีที่สุดของมันก็คือ Castle Wall นั่นเองครับก็คือสร้างเหมือนเป็นปราการปราสาทขึ้นมาแล้วก็ป้องกันการโจมตีของอีกฝ่ายหนึ่งได้นะครับส่วนการโจมตีก็ทำได้นะครับรูคเชสมอนเนี่ยด้วยความที่ตัวของมันมีความหนาแล้วก็มีขนาดที่ใหญ่นะครับมันจะมีท่าโจมตีที่เป็นรูปแบบกระทืบนั่นก็คือ Strong Fall นั่นเองครับและดิจิมอนตัวต่อมานะครับผมตัวนี้คือวารุมอนไซเอมอนครับซึ่งวารุมอนไซเอมอนเนี่ยผมใช้คำว่าเป็น shiny ของมอนไซเอมอนแต่ต้องบอกเลยว่าตัวนี้จะไม่ค่อยมีเค้าเดิมของตัวมอนไซมอนเยอะแล้วครับมอนไซมอนเป็นสีเหลืองแต่ตัวนี้ออกเป็นสีแบบน้ำตาลจะเกือบดำแล้วอ่ะและประเภทจากวัคซีนก็เปลี่ยนเป็นไวรัสนะครับโดยที่ตัวของมันเนี่ยเหมือนกับมอนไซมอนแหละคือเหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่อยู่ในร่างนี้ที่ใส่ตุ๊กตาหมีแต่ว่าไอตัวเนี้ยเป็นตุ๊กตาหมีชั่วร้ายนะครับแล้วก็สังเกตว่ามันจะมีกรงเล็บที่อยู่ที่มือซ้ายนะครับมอนไซมอนทั้งสองแขนของมันคือเป็นหมัดล้วนๆนะครับและตัววารุมอนไซมอนนอกจากแววตาที่ไม่ค่อยเป็นมิตรแล้วมันยังมีอีกแววตาหนึ่งที่ซ่อนอยู่ที่พุงของมันด้วยโดยที่ว่ามอนไซมอนนั้นรูปแบบการโจมตีก็คือ Lovely Attack นะครับโจมตีและอีกฝ่ายมีความสุขอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นวารุมอนไซมอนคือ Heartbreak Attack นะครับผมทำลายจิตใจของอีกฝ่ายหนึ่งให้เละเทะกันไปเลยโดยการโดนท่านี้ก็จะทำให้เกิดอาการซึมเศร้าหมดกำลังใจที่จะมีชีวิตอยู่ไปเลยครับและมาที่ตัวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับไอตัวเนี้ยไม่รู้ว่าเข้าเขาหรือเปล่านะครับแต่ขอพูดถึงหน่อย นั่นก็คือไอกิโอทิวส์มอนนั่นเองครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครเคยดูคลิปที่ผมทำไปแล้วนั่นก็คือสายวิวัฒนาการที่ไปเป็นจูปิเตอร์มอนนะซึ่งไอกิโอทิวส์มอนนี่แหละครับเป็นสายวิวัฒนาการสู่ร่างเหล่านั้นได้โดยที่ว่าพวกมันเนี่ยโดยที่ว่าไอกิโอทิวส์มอนที่เป็นร่างตั้งต้นคือตัวนี้นะครับและทีนี้เนี่ยมันจะมีเป็นสาย Dark ก็คือกลายเป็นไอกิโอทิวส์มอน Dark ซึ่งก็คือตัวนี้เรียกว่ากลายเป็นสีดำก็ได้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือไอกิโอทิวส์มอน Blue แล้วก็ไอกิโอทิวส์มอน Green ไอกิโอทิวส์มอน Holy ซึ่งตัวตั้งต้นนี้เรียกว่าเป็นสีแดงก็ว่าได้นะครับสีประจำตัวมันเนาะแต่ถ้าทุกคนสังเกตแล้วการที่มันเปลี่ยนสีไปก็ไม่ได้แค่เปลี่ยนสีพวกแบบชุดเกราะอย่างเดียวนะแต่มันจะมีอุปกรณ์บางอย่างที่สอดคล้องกับรูปร่างของมันด้วยอย่างเช่นตัว Dark เนี่ยก็คือเหมือนกับมีพลังแห่งความมืดอยู่นะครับก็จะมีแบบเคียวในการต่อสู้ใช่ไหมตัวของ Green อย่างเงี้ยได้รับพลังของพวกพฤกษาชาติเข้าไปก็จะออกเป็นแนวต้นไม้ใบหญ้าส่วนไอ้ตัว Blue เนี่ยก็จะมีพลังไซบอร์กที่เป็นเกราะสีน้ำเงินนะครับก็คือจะมีมือขนาดใหญ่เอาไว้โจมตีศัตรูแล้วตัว Holy ก็คือจะได้รับพลังที่มันศักดิ์สิทธิ์ออกเป็นแนวแบบแสงสีทองๆอะไรแบบนี้เนาะเรียกว่าตัววารุมอนไซมอนหรือไอกิโอทิสมอน2ตัวที่ผมเอาไว้เป็นตัวท้ายๆของคลิปเนี่ยก็คือมันจะไม่ค่อยมีความเป็น shiny ที่เหมือนกับไอ้พวกตัวที่ผมเล่ามาขนาดนั้นและมีความแตกต่างที่ชัดเจนหลายจุดนะครับแต่ด้วยความที่มันก็ดูมีสีที่เปลี่ยนไปจากร่างอีกแบบหนึ่งของมันก็เลยเอามาพูดให้ฟังด้วยประการฉะนี้นะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นดิจิม่อน shiny ร่างสมบูรณ์นะครับโดยผมคัดมาให้เป็นแบบว่าร่างสมบูรณ์เป็นตัวนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นร่างสมบูรณ์เหมือนกันนะแต่มีการเปลี่ยนสีไปแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ไปนิดนึงเท่าที่ผมคัดมาก็มีประมาณ16ตัวอย่างที่ว่าไปนั่นแหละนะครับท่านผู้ชมยังนึกออกตัวไหนอีกไหมที่เป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์แล้วก็มีการเปลี่ยนสีไปแบบเนี้ยท่านผู้ชมก็คอมเมนต์เสริมกันเข้ามาได้อีกทีหนึ่งนะครับข้อมูลผมก็หาจาก digimon.net เป็นหลักนะเผื่อจะมีแบบว่าจากโลกอื่นจักรวาลอื่นเกมอนิเมะอะไรพวกนี้ให้พูดถึงกันได้ท่านผู้ชมก็มาว่ากันอีกทีหนึ่งครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ